Stop Cyberbullying Start Respect เคารพกันทั้งบนจอและต่อหน้า รับวันหยุดไซเบอร์บูลลี่สากล สองพันยี่สิบห้า ปลุกสังคมอยู่กับความเปลี่ยนแปลงในยุค เอ ไอ อย่างมีสติ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย องค์การยูนิเซฟประเทศไทย และมูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย ร่วมกับภาคีเครือข่ายกว่า สามสิบ ภาคี จัดงาน Stop Cyberbullying Day สองพันยี่สิบห้า วันหยุดไซเบอร์บูลลี่สากล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชูแนวคิด เคารพกันทั้งบนจอและต่อหน้า ปลุกสังคมให้รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากเทคโนโลยี เอ ไอ ซึ่งได้ดึงคนดังอย่าง จอห์น รัตนเวโรจน์ ประธานสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยีมาพูดคุย อีกทั้งยังมีศิลปินชื่อดัง เป๊ก ผลิตโชค มาร่วมแชร์ประสบการณ์การถูกบูลลี่ และเล่าถึงการสร้างภูมิคุ้มกันภายในใจ รวมถึงวิธีการรับมือกับภัยคุกคามทางออนไลน์ต่างๆ
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของยูนิเซฟ บูลลี่ผู้คนคนอื่นนะครับ ทั้งในต่อหน้าหรือว่าในโลกไซเบอร์นะครับ ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความเท่มันไม่ได้มีประโยชน์อย่างไรเลยนะครับ จริงๆแล้วการที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่ดีนะครับก้าวล้ำเส้นของผู้ไม่สมควร และอีกหน่อยมันจะเป็นเรื่องของ กฎหมายนะครับ ว่าการที่เราบูลลี่ไซ ในโลกไซเบอร์เนี่ย มันจะเป็นเรื่องสิ่งที่เรา ควรหยุดได้แล้ว หยุดแล้วดีไงต่อสังคมดีมากนะครับ เพราะจริงแล้วในสำหรับในอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยนะครับก็คือการการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ มันมีทั้งสิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับ และไม่มีประโยชน์มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอยู่ที่ว่าเราเลือกจะใช้ให้มันเป็นยังไงนะครับ ก็จริงๆแล้ว ประโยชน์มีมากมายนะครับ แต่จริงๆเราเริ่มต้นแค่ ว่าเราอย่าไปยุ่งกับคนอื่นดีกว่าทำไมจะไม่โดนล่ะครับพี่ ผมเนี่ยโดนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่เข้าวงการจนป่านนี้ก็โดนทุกครั้งนะครับ ผมก็ต้องทำให้ทุกอย่างมันปกตินะครับ อย่างจริงๆแล้วคนที่ทุกคนที่พูดว่า ไม่เป็นไรหรอก อย่าไปฟังเขาเลย ฟังแล้วฟังผ่านๆแต่ก็ลืม อย่าไปยุ่งกับเขาแต่จริงๆมันยากที่จะทำอย่างนั้นนะครับ มันในเมื่อวันหนึ่งที่เรารับฟังมาแล้วเนี่ย มันอยู่ในใจเรา มันก็ยากที่จะเอาออกไปได้ มันก็มีทุกเรื่องเลยครับตั้งผมโดนทุกเรื่องจริงๆนะครับ ตั้งแต่รูปลักษณ์นู่นนี่นั่น แต่ที่แรงก็คือมีการที่เราโดน ขู่ ที่จะทำลาย อะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นเรื่องที่แรงเกินไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราได้รับอะไรบางอย่างมาอยู่ในใจเนี่ย มันเหมือนมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่จะกด delete หายไป มันเราก็ได้แต่บอกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในเราตลอดไป ไม่รู้จะออกได้ไหม อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่ พูดแบบเนี้ย ก็ ลองนึกถึงใจเขาใจเรา นะครับว่า ว่าเขาแล้วเขารู้สึกยังไงถ้ามีคนไปว่าคุณ อะไรที่ตกเลยนะครับ ก็ บางครั้งท้อแท้แล้วก็เสียใจน้อยใจเลยว่า เราเป็นขนาดนั้นเลยเหรอเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอที่จะ มาว่าเราขนาดนี้หรืออะไรนะครับ มันทำให้คนอื่นรู้สึกเลยคือบางทีผมอาจจะต้อง หยุดเล่นโซเชียลชั่วคราวเป็นการ healing ใจตัวเอง นะครับ เพราะว่าถ้าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มันมีแต่เรื่องที่จะมันเรื่องแย่ๆเต็มไปหมดต่อเราในในการใช้ชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเรา มันลำบากเกินไปที่จะจะจะ handle ได้ เลือกที่จะอาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ต ในสักพักหนึ่ง healing ก่อนเมื่อเมื่อเมื่อใดที่เราแข็งแรงพอที่จะ พร้อมที่จะเข้าไปเราก็ไปแต่เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็ต้องบอกได้ว่าทุกวันนี้อินเทอร์เน็ต เป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำเรา เราต้องใช้มัน ใช้ทำงานใช้นู่นใช้นี่นะครับผมเองก็ต้องใช้เหมือนกันใช้ทำงานแล้วก็ใช้โปรโมทเพลงโปรโมทอะไรแต่เราเลือกใช้ในสิ่งที่ ควรที่จะทำได้เหมือนกันผลิตเลือกที่ว่าจะไม่ตอบโต้เพราะว่าจริงๆแล้วไม่รู้จะตอบโต้กับใครก็ไม่ทราบที่ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตไม่มีตัวตน เขาชื่อคนนี้เขาชื่อ จิบบี้สมมตินะครับ
อาจิมมี่ไปอ่ะ
ไม่รู้จะไปสู้ทำไม
ผมก็ไม่รู้ผมจะไป
เปล่าประโยชน์
เปล่าประโยชน์ มันไม่รู้จะไปคุยกับจิบบี้ ว่าจิบบี้กลับแล้วจิบบี้คือใครเนี่ย
เออ
ผมรู้สึกว่าผมเฉยๆดีกว่านะครับรอให้จิบบี้หมดแรงที่จะด่าเราแล้วก็แบบค่อยหยุดให้ให้จิบบี้เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าผมรู้สึกกลัวกลัวไปหมดเลยครับกลัว โลกไซเบอร์กลัวที่เวลาสมมติถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับที่อยากจะอ่านหรือมีผลงานของตัวเองที่ออกมาแล้วผมอยากจะรู้สึกว่ามีอยากทราบทราบ feedback จริงๆแต่ใน ในนั้นมันจะมี อาจจะไม่ได้มีเยอะแต่พอมันมีแล้ว มันก็กระแทกใจแล้วก็แบบ ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ปรึกษาเพื่อนๆ พี่ๆที่ผ่านมา
อ่ะ
โตมาแล้วผ่านช่วงนี้ได้อย่าง พี่เบิร์ดนะครับเคยสอนผมไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าการใช้ชีวิตแบบ
ทำไง
แบบนี้แบบต้องทำยังไงบ้างให้ดีที่สุดนะครับเราก็ได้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 เอาคำสอนของพี่เบิร์ด อะไรเงี้ยมาใช้เพราะพี่เบิร์ดก็จะเป็นห่วงใช้ได้ครับพี่เบิร์ดเป็นคนที่เป็น role model ของศิลปินทุกคนนะครับในแกรมมี่หรือในทุกทุกที่ก็ตามนะครับก็ก็อาจจะต้อง ใช้ใช้สิ่งที่พี่เบิร์ดช่วยทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวัน Stop Bullying Stop Cyber Bully Day นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ ลอง คิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าการการว่าคนอื่นมันมันดีตรงไหนมันเท่ตรงไหนนะครับผมก็ ไม่ทราบว่ามันเท่ไม่เท่ตรงไหนไม่ไม่คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับวันนี้เป็นวันดีเลยนะครับที่ทุกคนอาจจะคิดได้ว่า มันก็ไม่ได้มีความเท่และมันทำให้ทุกคนตกอยู่ในความทุกข์ดังนั้น เราจะทำไปเพื่ออะไรเรามาทำให้สังคม happy ดีกว่าหรือลงอะไรหรือโพสอะไรที่มันมีประโยชน์ดีๆมากกว่าหรือว่าจะลงคอนเสิร์ตผมก็ได้ ตอนนี้ผมเพิ่งมีเพลงที่ปล่อยไปชื่อว่า One More Time นะครับ One More Time เป็นวันเป็นเพลงที่ ผมชอบมากรักมากนะครับก็เพลงนี้มีประสบการณ์ในการทำงาน เยอะแยะมากมายนะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจนะครับ เข้าไปฟังหน่อยนะครับ แล้วก็ ทุกคนอาจจะชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็
ก็ชอบเถอะ
ชอบเถอะแต่ว่าไม่บูลลี่นะครับ
ถ้าเห็น
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว